Tackar.
อร่อยไหม
อร่อย Ja. ไอ้น้องแมว
สวัสดีค่ะทุกๆคนตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดนมาพบกับแมวและลุงมี่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้แมวเลิกงานมาจากร้านนวดนะคะมาถึงก็เห็นลุงมี่ถอนหญ้าที่แปลงสตรอเบอรี่อยู่ค่ะแมวก็สำรวจดูนะคะและก็เห็นมันเริ่มสุกบ้างแล้วค่ะต้องเก็บนะคะเดี๋ยวห้อยถาจะมากินเสียก่อนค่ะ ก็จะได้โหลแดงใหญ่ๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ที่ปราศสารเคมีทุกอย่างนะคะพอปลูกถุมไว้อย่างเดียวค่ะอ๋อโหลแล้วก็ได้กินนะคะ คนที่สวีเดนก็จะนิยมปลูกกันค่ะโดยบางคนก็เสิร์ฟใส่ในกระถางนะคะปลูกในกระถางแฟนไว้ข้างบ้านค่ะแต่ของแมวลองปลูกบนดินเลยนะคะและก็ได้กินทุกปีเลยค่ะ ปลูกง่ายนะคะสำหรับสตรอเบอรี่
Tackar. Det ligger lite löv där.
แอตา
Ska jag äta också?
อืม อร่อยไหม
อร่อย
Långt åt höger. Ja. Färdigtävlat den här kvällen för stannar på fem och sextio och blir då femma.
Får jag ta en till?
Och med en, ja, jag ska faktiskt räkna, eh, drös etiop-, etiopiska löpare. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju stycken är de.
Det kanske blir fler imorgon.
Om alla nu kommer till start, vill säga.
Fanto Worku tydligen inte till start.
Nej, vi tar bort Fanto Worku.
กินสตรอเบอรี่หมดแล้วนะคะก็ต้องไปเก็บหญ้าหวานข้างบ้านค่ะเริ่มจะแก่แล้วนะคะลุงมี่จะได้ตัดหญ้าค่ะ เมื่อก่อนแมวไม่รู้จักหญ้าหวานนะคะและก็ได้ไปเห็นเมียฝรั่งคนหนึ่งค่ะอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะเขาพูดไว้ก็เลยไปสำรวจค่ะก็เห็นว่ารอบบ้านตัวเองมีหญ้าหวานเต็มเลยนะคะ แมวก็เลยเก็บเลยค่ะเสียงหักดังเปาะเปาะเปาะแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะหญ้าหวานนี้กินดีมีประโยชน์เหมือนสมุนไพรไทยค่ะ ปีนี้ผักแพงมาหมานะคะก็โชคดีที่มารู้จักหญ้าหวานค่ะจะได้ประหยัดเงินนะคะ ในการซื้อผักค่ะเพราะเราหาเก็บกินเอาข้างบ้านนี้เลยค่ะ ลักษณะของต้นหญ้าหวานนะคะ ก็จะออกมาเป็นพุ่มค่ะ และก็จะมีใบเป็นทรงยาวเรียวแหลมนะคะ และก็จะเริ่มแตกกอและก็มีดอกออกมาค่ะ ส่วนดอกของหญ้าหวานนะคะ เมื่อบานจะมีสีเหลืองค่ะ ใบจะคล้ายต้นตะไคร้บ้านเรานะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ และก็เอาไปผัดแบบผักบุ้งไฟแดงได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแมวค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ